ตกที่ บริเวณสกายวอล์กกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีหมอบัตเตอร์เข้ามากินบ้างนะครับผม เพราะว่าลมยังแรงอยู่นะครับ นี่ก็จัดไซส์ ใหญ่ไปสักตัวหนึ่งนะครับผม นะฮะ ใครว่างแวะก็แวะเข้ามารับชมกันได้นะครับ ขอต้อนรับทุกคนโอ้โหสวะมานะครับผมเรียบร้อยแล้วผมโอ้โหมาอันนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผมต้องไปนู่นแล้ว กอหญ้ามานะครับ นานาท่านไหนที่ชอบตกปลา ชิงหลิวก็แวะมาตกที่นี่ได้นะครับมีหมอบัตเตอร์ นะครับมา ต้อนรับนะครับผมหมอบัตเตอร์มาต้อนรับนะครับผมสำหรับเหยื่อเราก็ใช้เป็นไข่เขียวนะฮะ ไข่เขียวหมักกับ ลูกอะไรนะผมจำไม่ได้ในถุงมะขวิดครับผมมะขวิดแล้วก็อาหารปลานะครับผม อันนี้ก็มาตกกันสองคนนะครับลุงเขาเนี่ยฮะนี่ฮะ นี่ฮะมาสองคนนะครับ ผมเพิ่งจะได้ตัวนะครับผม เพิ่งได้ตัวเดียวนะครับ อ้าวทุ่นหายครับทุ่นหายโอ้โหจมไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ดูแป๊บเดียวนะครับดึงไปซะแล้ว วันนั้นผมก็ได้ปลานิลไซส์เกือบโลเนี่ย มาแรกๆเลยทีเดียว พอลงปุ๊บเลยดึงคันวิ่งเลย แล้วนอกนั้นก็หมอปัตเตอร์ปลา แรด แล้วก็ปลาสร้อยนกเขา นะดูทุ่นนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะนี่ดูปลายเบ็ดนะนี่นะทุ่นอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังตกดินนะครับบรรยากาศสวยนะครับนู่นนะ ดูนะนู่นฝั่งนู้นก็มีคนตกอยู่นะครับนู่นอ่ะเยอะเลยนะตกอยู่ฝั่งโป๊ะนะครับผม เราก็ตกอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่า เราขี้เกียจขับรถข้ามไปนะครับ ในกระชังเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับหมอบัตเตอร์นะฮะ ไซส์กำลังสวยนะครับ ได้ไม้แรกนะครับผมกินไม้แรกไปเลยนะครับผม โดนเลยนะโอ้ย ไม่โดนครับโอ้ยดึงจมไปเลยนะครับผม นะครับใครที่เป็น นักตกปลาหรือชอบตกปลานะครับผมสามารถมา ตกได้นะฮะนู่นนะฮะน้าเข้ามาอีกแล้วนะครับนู่นนะคนนู้นนะฮะ ตกบริเวณนี้นะครับผม ตรงนู้นสกายวอล์กนะก็ตกอยู่ตรงนู้นนะครับผมแล้วก็มีโป๊ะฝั่งนู้นก็ตกได้นะครับผม ฝั่งนู้นก็ตกได้นะครับผมฝั่งนู้นตกเป็นหน้าดินนะครับผม เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึก เนี่ยเราก็ <laughs> มาแล้วคนนู้นมาแล้ว ช่าง
นะ
ธุรการกองช่างมาอยู่นู่นแล้ว
เตี้ย
นี่ไง
เตี้ยเป็นผู้การเลย
ธุรการครับ เป็นธุรการ
แรกก็ได้เป็นแม่
เป็นครับ มากับเพื่อน
เห็นออกมาธุรการ ไอ้นั่นเป็นแม่เลยธุรการนะ
ปืนนะช่างปืนนะ
ไอ้ปืนกับ ไอ้ อะไรนะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ไอ้นี่ไม่ได้เป็น
อ๋อครับครับ
นี่ช่างแอดนะ แอด
นะใครว่างก็อ๋อดึงแล้วนะครับดึงแล้วนะครับผมดึงไปแล้วนะครับผมนี่นะไปแล้วครับผมไปแล้วจมไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวมิดเราจะวัดนะครับผม น้ำมันค่อนข้างกระเพื่อมนะครับค่อนข้างจะดูยากนะครับ โอ้ หมดแล้วนะครับ โอ้นะฮะ อุปสรรคที่ตรงนี้ก็จะมี เรือครับหรือพวกบานาน่าโบ๊ทนะครับผมขับมาด้วยความเร็วนะก็จะทำให้ทุ่นเรา มองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยฮะไปแล้วนะครับ มากับเด็กตัวเล็กๆด้วยนะครับผมนู่นไปแล้วอย่างเร็วครับ ทีนี้มันก็เป็นคลื่นนะครับผมเราก็ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ใครที่สนใจตกปลาก็แวะมานั่งตกชิวๆได้ครับไปช่วงเย็นช่วงเช้านะครับผม บรรยากาศจะดีเพราะว่า ถ้าตอนกลางวัน มันจะร้อนนะครับ ค่อนข้างจะร้อน นะฮะลงดึงอยู่แล้วฮะนะฮะดูตรง มิดไปแล้วนะครับผมนะ นั่นนะฟองฟัดมิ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 ดนะฮะมิดไปแล้วนะครับผม อุ้ยโอ้ยหลุดครับขาดมั้งโอ้ไม่ขาด โอ้ เอาแล้วนะครับผมนี่ <laughs> ติดท้องนะครับผมนี่ <laughs> หมอบัตเตอร์นะครับผมติดท้องนะครับนี่
ว่า
โอ้ติดปาก ปลาที่นี่รับแขกก็จะเป็นหมอบัตเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่ ชอบสายตกปลานะครับก็แวะมาตกปลากันได้นะครับที่แม่น้ำแควนะครับกาญจนบุรีครับ แถวสวนสาธารณะสองแควนะครับผม เนี่ยตกชิงหลิวได้หน้าดินได้ครับตรงนี้ ไม่ได้เสียตังค์นะครับ มีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนู้นก็ได้นะครับฝั่งนู้นก็มีโป๊ะนะฮะนู่นก็ตกได้นะครับนู่นก็ตกได้นะครับนี่ก็ตกได้นะครับเขายืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใครที่ชอบตกปลาหรือมาเที่ยว กาญจนบุรีก็แวะมาตกปลากันได้นะครับ มาอีกแล้วนะครับผมเรือลำใหญ่นะครับผม เราก็มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าทุ่นมันค่อนข้างจะขยับนะครับ ปลาตรงนี้ ส่วนมากที่ กินก็จะเป็นหมอบัตเตอร์นะครับผม หมอบัตเตอร์ ปลาแรดนะครับผมแล้วก็ปลานิลนะครับบ้างนะครับผมแล้วก็ปลาสร้อยนกเขาแล้วก็หมอตะกับหมอช้างเหยียบนะครับผม นะฮะเริ่มจมแล้วนะครับผมมองทุ่นไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าทุ่นก็จมอยู่นะครับนะ เนี่ยตกปลายเบ็ดนะครับทุ่นอยู่นะครับผม ทุ่นเราอยู่ตรงนั้นนะครับผม จมแล้วฮะหรือว่าจมคลื่นไป <laughs> คลื่นเรือนะครับผม ขึ้นเรือนะครับผมโอ้เนี่ยอุปสรรค ของเราไม่มีอย่างอื่นครับมีแต่เรือน่ะกลับมาอีกลำนะครับผม ทีนี้เหยื่อผมก็จะเปียกแล้วครับ คลื่นแรงนะครับผม
ได้เลย
อุปสรรคที่นี่ก็คือคลื่นแรงอย่างเดียวครับผม นอกนั้น perfect หมดนะครับตรงนั้น perfect นะครับผม
ปลาไม่อยู่
น้าที่ชอบตกปลาก็แวะมาตกกันได้นะครับ นั่งหลิวก็ได้ครับหน้าดินก็ได้ครับ หน้าดินก็จะมี พวก ปลา กระสูบอะไรด้วยเข้ามากินด้วยนะครับ
เนี่ย
โดนแล้วฮะนี่ฮะนี่ฮะ นะครับโดนแล้วฮะนี่ ดึงยังไม่ขึ้นนะฮะนี่นะฮะ โอ้แต่สะท้อนแดดมากครับนี่ฮะ สะท้อนแดดโอ้ยติดเป็นคู่มาเลยครับนี่ฮะ ติดคู่เลยนะครับโอ้โหติดแบบนี้ก็ นี่ครับโอ้โห สายยาวไอ้หลุดโอ้โห สุดจัดนะครับ หมอบัตเตอร์นะครับ ใครที่อยากมาตกมาได้เลยนะครับผม ส่วนของผม หมดนะครับผมยังไม่กินนะครับผม มาแบบนี้เลยดึงไม่น่าดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้นเลยครับ
ต้องช่วยถือไปสู้ด้วยนะ
เป็นคู่ด้วย โอ้โหแรงนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ ของลุงเขาตกได้เป็น ตัวเลยนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผม ไซส์คู่นะฮะ นาๆที่ชอบตกปลาก็แวะมาได้นะครับผม สวยงามนะครับผมแบบนี้ ตกได้สวยงามนะครับผม กี้ นาๆหลายท่านอาจไม่เห็นนะครับเมื่อกี้มาเป็นคู่เลยนะครับผมแพ็คคู่นะครับผมหมอบัตเตอร์นะไซส์สวยด้วย ตอนนี้ก็ลมแรงแล้วแล้วก็มีสกูตเตอร์ ขับผ่านนะครับจะมีเรือขับผ่านครับผมปัญหาก็คือตกชิงหลิวของเราก็จะเป็นปัญหาที่เรือขับผ่านบ่อยนะครับผม มาเป็นคู่เมื่อกี้
เข้าทีเดียวไปได้คู่เลย
เข้าควบคู่เลยนะครับเมื่อกี้ ใหญ่จัดนะครับผม ใครที่ชอบบรรยากาศแล้วก็มานั่งตก ชิงหลิวนะครับผมก็มาแวะมาได้นะครับผม มีหมอบัตเตอร์นะครับหมอบัตเตอร์ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ปลาลูกลานหรือว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับผม ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนศรีเขื่อนท่าทุ่งนานะครับผมแล้วก็แม่น้ำแควน้อยแควใหญ่นะครับผมเพราะว่าต่อเนื่องกันแล้วก็ไหลไปเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับผม ของผมนานแล้วนะยังไม่กินนะครับผมของลุงเขากินไว้ นี่ครับผม ยังเหมือนอยู่เหมือนเดิมครับผม สงสัยปลาจะไม่กินแล้วครับผมสงสัยต้องใช้มาตรการ2 คันนะครับผมว่าจะลง2 คัน <laughs> เดี๋ยววัดไม่ถูกแล้ววัดซ้ายขวาเลย นะฮะมานั่ง ดูบรรยากาศนะครับผม ข้างสกายวอล์กนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็นั่งตกปลานะใครที่ชอบตกปลานะฮะนี่ดูพระอาทิตย์ตก นะครับผม พระอาทิตย์ตกนะครับ วันศุกร์ก็จะมีตลาดนะครับ ที่วัดเหนือนะครับผมส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นถนนคนเดินสองแควครับ ของเราก็ยังรอต่อไปนะครับผม
เนี่ยซื้อเนี่ยนานนานกว่าจะได้กลับได้มา
ไปเนี่ยครับงานนี่แหละ